สวัสดีครับ ผมอวยหลายอย่างนะครับ วันนี้จะมาทำการ ทดสอบวัดรอบ Auto meter series autogage นะครับ รหัสตัว 233904 นะครับ ตัวนี้ 10,000 รอบ ไฟหรี่ติดปกตินะครับ ปรับตั้งเตือนรอบทำงานปกตินะครับ หมุนปรับตั้งได้ปกตินะครับ ตัวนี้ขออนุญาตไว้รอบต่ำๆนะครับ สัก 2,000 รอบนะครับ เดี๋ยวมาดูการทำงานนะครับ รอบวัดรอบอยู่ที่1,000 1,400 1,500นะครับ ค่อยๆตกลงมา รอบรถประมาณ 1,400 1,500 1,200 1,300นะครับ รอบตรงนะครับ เข็มนิ่งๆนะครับ ตัวนี้เป็นแอร์คอเข็มนิ่งครับ รอบเมื่อกี้ตั้งไว้ 2,000 รอบนะครับ shift light ทำงานปกตินะครับ ตัวนี้เป็นเลนส์แต่งด้วยนะฮะ สีฟ้า ค่าเลนนี้ก็หลายตังค์แล้วนะครับ เดี๋ยวลองปรับตั้งขึ้นเป็น 3,000 รอบนะครับ เข็มนิ่งๆนะฮะ กี้เปลี่ยนเป็น 3,000 รอบนะครับ โอเคครับ ทำงานปกตินะครับ ขอบคุณครับ